เรียนคณะกรรมการทุกท่านกระผม นายภูวนาถ ถลิมการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนขนอมพิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ประวัติการศึกษา ปริญญาตรี สาขาวิชาครุศาสตร์เกษตร คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยี พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ปริญญาโทนะครับ สาขาการบริหารการศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาครับ โรงเรียนขนอมพิทยานะครับ มีที่ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ที่ สิบสอง ตำบลขนอม อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนประมาณ หนึ่งพันห้าสิบสาม คน โรงเรียนขนอมพิทยาเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ ขนอมครับ ผู้ปกครองของนักเรียนจะประกอบอาชีพภาคการเกษตร และภาคการท่องเที่ยว จากทางธรรมชาติสำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า กระผมได้รับมอบหมายให้สอนรายวิชาการงานอาชีพ รหัสวิชา งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหกกระผมขอนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ตามประเด็นท้าทายการพัฒนางาน ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ดังนี้ครับ การพัฒนาทักษะการทำงานในรูปแบบการจัดการการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง เรื่องการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งโดยใช้ชุดใบงานทักษะการทำงานร่วมกัน ด้วยกระบวนการ พี ดี อี เอส วิชาการงานอาชีพ สาม รหัสวิชา หสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกห้า ซึ่งการทำงานร่วมกันโดยใช้กระบวนการ พี ดี เอส พี ดี อี เอส นั้น P ก็คือ Plan วางแผนแสวงหาความรู้ในการทำงาน D ก็คือดูลงมือปฏิบัติงาน และร่วมกันแก้ปัญหาการทำงานจนสำเร็จ E Evaluate ก็คือการประเมิน และแก้ไขปัญหาปรับปรุงผลการทำงานให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น ส่วน S Summarize สรุปผลการทำงาน และให้ข้อเสนอแนะในการทำงานครั้งต่อไป มาตรฐานการเรียนรู้วิชาการนานาชีพสาม งสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนั้นได้กำหนดว่ามาตรฐาน ง หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจในการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ ทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ทักษะการทำงานร่วมกัน และทักษะการแสวงหาความรู้ มีคุณธรรม ลักษณะนิสัยในการทำงาน มีจิตสำนึกในการใช้งาน พลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัว การสอนวิชาการนานาชีพปีที่ผ่านมา กับผมพบว่านักเรียนยังขาดทักษะกระบวนการทำงาน ร่วมกันที่เป็นไปตามหลักสูตร กลุ่มสาระการนานาชีพที่ได้กำหนดไว้ว่าเป็นสาระที่ทำงานร่วมกันในชีวิตประจำวัน ที่เน้นการปฏิบัติจริง จนมุ่งมั่นและภูมิใจในความสำเร็จของงาน เนื่องจากการเรียนการสอนของวิชาการนานาชีพส่วนใหญ่ มุ่งเน้นไปที่ความรู้ ความเข้าใจมากกว่าตัวชี้วัดการปฏิบัติงาน ทำให้นักเรียนปีการศึกษาที่ผ่านมาขาดทักษะการทำงานร่วมกัน ดังนั้นครูผู้สอนจึงจำเป็นต้องหาแนวทางพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกันของนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน โดยจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง โดยใช้ชุดทักษะการทำงานร่วมกัน โดยกระบวนการ พี ดี อี เอส ในกิจกรรมการเรียนการสอนครับ สำหรับการเรียนการสอนของการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำนี้ พืชเป็นปัจจัยสี่ ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ ได้แก่อาหาร ยา เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย ฉะนั้นเมื่อเรานำพืชมาใช้ประโยชน์แล้ว เราต้องมีขยายพันธุ์พืชเพื่อทดแทน เช่นกัน ดังนั้นการปักชำเป็นการนำชิ้นส่วนของพืช เช่นส่วนของกิ่ง ส่วนของใบ หรือราก มาปักชำในวัสดุเพาะชำ เพื่อให้ได้ต้นพืช ลักษณะตามต้นพันธุ์ ทุกลักษณะตามต้นแม่พันธุ์ทุกประการ อีกทั้งยังเป็นการฝึกอาชีพให้กับนักเรียนอีกด้วย ในด้านของการขยายพันธุ์พืช ซึ่งกิจกรรมที่กล่าวมานั้น ตรงกันกับเป้าประสงค์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้การนานาชีพ ที่ต้องการให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง และเห็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และกิจกรรมดังกล่าว ยังฝึกให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้อีกด้วย พัฒนาทักษะการทำงานในรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริง เรื่องการขยายพันธุ์พืชนั้น ด้วยวิธีการปักชำชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามทับหนึ่ง โดยใช้ชุดใบงานทักษะการทำงานร่วมกัน ด้วยกระบวนการ พี ดี อี เอส P Plan การวางแผนและแสวงหาความรู้ในการทำงาน ของสมาชิกในกลุ่มของนักเรียนเอง ว่าจะปักชำกิ่งพันธุ์ชนิดใด มีการแบ่งหน้าที่การทำงานของนักเรียนเอง การเขียนวางแผนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปักชำ วิธีการที่ถูกต้องของการปักชำ D ดูลงมือปฏิบัติงาน และร่วมกันแก้ปัญหาการทำงานจนสำเร็จ ในขั้นตอนนี้จะเป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการปฏิบัติงานร่วมกันตามกระบวนการ พี ดี อี เอส E Evaluate ก็คือการประเมินและแก้ไขปรับปรุงผลการทำงานให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น หลังจากเสร็จสิ้น ครูและนักเรียนร่วมกันประเมินผลทักษะการปักชำของนักเรียนแต่ละกลุ่ม ให้คะแนนการปฏิบัติงานร่วมกันจากการวางแผนการปฏิบัติงาน หากมีข้อบกพร่องของการปักชำ การทำการปักชำซ่อมแซมเพิ่มเติมให้จนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย S Summarize สรุปผลการทำงานและให้ข้อเสนอแนะในการทำงานครั้งต่อไป คุณภาพของงานที่ปฏิบัติ การรอดของกิ่งที่นำมาทำการปักชำนั้น จะไปจนถึงการนำกิ่งที่ชำที่ปักชำสำเร็จไปใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ ไม่ว่าจะเอาไปปลูกภายในโรงเรียน เช่น จัดสวน จัดสวนหย่อม ปลูกลงอาคารเรียนต่างๆ หรือไม่นักเรียนก็กลับนำกลับไปใช้ที่บ้านเป็นการขยายพันธุ์พืช เพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของนักเรียนเอง ผลลัพธ์ของผู้เรียน ทักษะการทำงานร่วมกันด้วยกระบวนการ พี ดี อี เอส การขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการปักชำ ในเชิงปริมาณ นักเรียนมีคะแนนการทดสอบหลังเรียน นักเรียนสามารถสอบผ่านการทดสอบได้ร้อยละแปดสิบของนักเรียนทั้งหมด รวมทั้งคะแนนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะของนักเรียนในการปฏิบัติงาน อยู่ในระดับสองขึ้นไป ในเชิงคุณภาพ นักเรียนมุ่งมั่นที่จะมีความรู้และนำความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติงาน ไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีทักษะการขยายพันธุ์พืช นำไปใช้ปฏิบัติได้จริงทั้งในโรงเรียน และที่บ้านของนักเรียนเอง เป็นแนวทางสู่ทักษะ นักขยายพันธุ์พืชต่อไป กระผมขอจบการนำเสนอปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจตามประเด็นท้าทาย การพัฒนางาน ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านขอบคุณครับ